เป็นเรื่องแล้วสิ หลังดีเจพีเคและโยเกิร์ตออกมาเปิดใจว่าหย่ากันแล้ว แบบนี้ไม่ให้พักกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับวงการบันเทิงไทย เมื่อจู่ๆก็มีข่าวลือกระฉ่อนสุดแซ่บว่า พิธีกรชายรายการดังขอเมียตรงๆ อยากมีโลกสองใบ เลี้ยงได้ทั้งเธอและเขา ด้านเมียนั้นเศร้า รับเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆทำเอาชาวเน็ตต่างคาดเดากันไปต่างๆนานา ว่าพิธีกรชายคนนั้นคือใคร แบบนี้ชาวเน็ตนึกไม่ออกว่าใครแห่คอมเมนต์แต่ชื่อหนุ่มกรรชัยเต็มไปหมด ก่อนเพจดังจะโพสต์ว่า มึงมึงไม่เกี่ยวกับพ่อหนุ่มกู ตัดทิ้งได้เลย พิธีกรรายการดังฝั่งอโศก ชื่อภาษาอังกฤษสองตัว ขอเมียนางแบบชื่อน่ากินมีโลกอีกใบ ใครเตือนก็ไม่ฟัง จะมีให้ได้เลย ล่าสุดเพจดังอย่างอีกี้ขยี้ข่าวตามล่าอีตุ่นน้อย ก็ได้พุ่งเป้าไปตรงๆที่คู่ของพีเคปิยวัฒน์และภรรยาสาวโยเกิร์ตณัฐชา ว่าแต่งงานกันมาแล้วห้าปี เมียก็เด็กกว่า แถมยังสวยปิ๊งแต่พี่ขอมีเมียอีกคน หนูคิดว่าไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงคนไหน เขาก็คงไม่โอเคหรอกนะ พี่พีเค การไปขอมีนางแบบต่างชาติท่านหนึ่งเพิ่ม อีกคนหนูคิดว่าคำตอบของโยเกิร์ตก็คงไม่ต่างจากผู้หญิงคนอื่นๆ อายุก็เลขห้าแล้วนะคะ พี่พีเค ไหนบอกว่าจะถอดเขี้ยวเล็บแล้ว แฮชแท็ก ทีมโยเกิร์ต ในขณะที่โพสต์ของ ดีเจพีเค ก็ยังโพสต์ภาพโยเกิร์ต ภรรยาสาวสุดอบอุ่นและน้องหมาอีกสองตัว พร้อมแคปชั่นแท็ก ไอ จี ถึงภรรยาว่า สามสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตและแท็กไปที่โยเกิร์ตอีกด้วย ล่าสุด ดีเจพีเคและโยเกิร์ตออกมาเปิดใจครั้งแรก และขอพูดที่เดียวว่าล่าสุดทั้งคู่ได้ตัดสินใจจบชีวิตคู่ลงแล้ว พร้อมทั้งเซ็นใบหย่าเป็นที่เรียบร้อยเมื่อเช้านี้ โดย ดีเจพีเคร่ำไห้ตลอดการสัมภาษณ์ ฝากขอโทษครอบครัวที่รักษาสัญญาไม่ได้ ยืนยันจดทะเบียนหย่าเรียบร้อยแล้ว มีปัญหากันและจบกันด้วยดี เปลี่ยนสถานะเป็นพี่น้องกัน อยากจะขอพูดเรื่องนี้ตรงนี้ที่เดียว ไม่ขอพูดหรือสัมภาษณ์ที่อื่นอีก ดีเจพีเคน้ำตาคลอทั้งบอกว่าได้จบกันด้วยดี ต้องขอโทษครอบครัวโยเกิร์ตที่ไม่ได้รักษาคำพูดในวันแต่งงานด้วย ขอโทษที่ทำไม่ได้ ขอโทษครอบครัวด้วย จนมีวันนี้ พร้อมปฏิเสธข่าวกระแสต่างๆ ยืนยันว่าไม่จริงและจะดูแลโยเกิร์ตต่อไป ตลอด สาม สัปดาห์ที่มีปัญหาไม่เคยเปิดใจกับโยได้มากเท่านี้ หลังจากที่คบกันมา สิบสอง ปี ถือเป็นความสุขมาก ที่ผ่านมาพี่ขอโทษโยทุกวัน จนมาถึงวันที่เราต้องหย่า ตอนนี้จะให้โยเป็นตัวของตัวเอง อยากไปเที่ยวไหน อยากทำอะไร อยากซื้ออะไร ทำให้เต็มที่ แต่ไม่ได้บอกว่าขาดอะไรบ้าง ก่อนพิธีกรรายการจะทิ้งท้ายว่าให้กำลังใจและเคารพการตัดสินใจของทั้งคู่